อีกครั้ง
เขาแอบอ้างมาไม่เป็นไร เอาเป็นว่า
ขอดูเจ้าค่ะ ขอดูหน้า
ฟังดูเจตนา
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทหนองตาใบค่ะอำเภอโคกสูงจังหวัด
สระแก้ว
สระแก้วค่ะ แล้วก็จากที่มา survey ค่ะกับแม่วันเมื่อเสาร์นู้น ก็คือมีท่านพญานาคปัญจาคีเป็นทหารของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ท่านเป็นนาคค่ะเป็นพญานาคดูแลสถานที่แห่งนี้ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็คืออโลคยาสารแล้วก็เป็นปราสาทด้วยค่ะ และในวันนั้นท่านก็ได้มาสื่อสารว่าท่านได้รอ พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กลับมาแล้วท่านก็ได้รับหน้าที่ให้ดูแลที่สถานที่แห่งนี้มาช้านานแล้วแล้วท่านก็เป็นผู้ที่จงรักภักดีต่อพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ในวันนั้นท่านได้ผ่านแม่วันว่าหนึ่งในใจข้าคือชัยวรมันที่ 7 เท่านั้น แล้วก็แม่วันก็ได้สื่อสารมาว่าในตอนที่เขาทำพิธีสาปแช่งที่ปราสาทสะดกก๊อกธมอะค่ะที่ปราสาทแห่งนี้ก็หลายๆปราสาทที่เป็นผู้ จงรักภักดีต่อพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทุกปราสาททุกสถานที่ทั้งอโลคยาสารแล้วก็ธรรมศาลาก็ได้ทำพิธีพร้อมกันในวันนั้น 7 วัน 7 คืนค่ะตรงนี้ก็เดี๋ยวให้แม่วันเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งค่ะ
ในครั้งนั้นที่คณะเราได้มาสำรวจนะเจ้าค่ะ ท่านก็มาสื่อสารตรงนี้แหละเจ้าค่ะ เราก็นั่งลงตรงนี้ ท่านเป็นทหารที่เป็นพญานาคเจ้าค่ะ ดินแดนนี้พญานาคมากมายเลยค่ะ ท่านชี้ให้เห็นว่ามีพญานาคเต็มไปหมด ถ้าเป็นหน้าน้ำหรือหน้าฝนน้ำจะเต็มหมดเลยในดินแดนแห่งนี้ แต่วันนี้มันเป็นหน้าแล้ง แต่มิติของเราเราอาจจะดูว่ามันแล้ง แต่มิติของท่านมันไม่ใช่ น้ำยังเต็มเลยนะคะ เป็นพญานาค อันนี้ท่านมีความจงรักภักดีต่อท่านชัยวรมันที่7อย่างมาก และท่านก็รอว่าท่านชัยวรมันที่7จะ ตรัสให้ท่านไปทำอะไรต่อ รอ เจ้าค่ะ
เป็นอโรคยาเหรอ
เป็นอโลคยาเจ้าค่ะ ดูแลและรักษา ไพร่พลทหารที่เดินทางมา เจ้าค่ะ
เป็นพญานาค
พญานาคเยอะมากเจ้าค่ะ ท่านเป็นกลุ่มพญานาค ไม่รู้ว่าเป็นลูกพระหลานพระแม่หรือว่าเป็น ลูกศิษย์พระแม่หรือเปล่าไม่รู้
ลูกหลาน
เป็นลูกหลานแม่พระแม่กล่าวหน่อยค่ะ
เชิญพระแม่มาหน่อยสิพระแม่เป็นตัวต้นเรื่อง ขออัญเชิญวิญญาณศักดิ์สิทธิ์พระแม่โสมาศิวิกา นาคินีเทวี มาบอกกล่าวและมาเรียกลูกหลาน มาเรียกพญานาคทั้งหลาย
ท่านปัจจคีนี้เป็นหัวหน้าท่านมาสื่อสาร
เขาเป็นสายของใครล่ะ
ในนี้มีหมด ท่านไม่ได้บอกว่าสายอะไรแต่ท่านก็ขึ้นที่ท่านชัยวรมันเจ้าค่ะ
ท่านชัยวรมันสั่งให้มา
ใช่
ไม่มาในนามของสายแบบว่า สมมุติว่าเนี่ยสายพระแม่โสมาสายอื่นหรือว่าต่างคนต่างมากันเอง
คือท่านนะอยู่ที่นี่อยู่แล้ว ท่านปัญจคีเนี่ยเจ้าค่ะอยู่ดินแดนนี้อยู่แล้วด้วยความเคารพและศรัทธาของคุณงามความดีของท่านชัยวรมันเจ้าค่ะ สามารถที่จะแปลงกายเป็นมนุษย์หรือเป็นพญานาคได้ก็คือยุคนั้นมันจะมีความพิเศษของ
จุดธูปแล้วใช่ไหมขอเชิญท่านพญานาค
เจ้าค่ะ
ปัญจาคีเสด็จมาณการบัดนี้ มาบอกกล่าวให้ลูกให้หลานและบริวารทั้งหลายและมนุษย์ทั้งหลายได้รู้ความเป็นมา ที่ท่านทั้งหลายได้ทำหน้าที่อย่างดีงามและถึงการเวลาแห่งการที่จะต้อง เลื่อนชั้นเลื่อนภพเลื่อนภูมิไปสร้างบารมีเพิ่มเติม
ให้ไม่แต่ไหม ไม่แต่
กราบบันทูลคูณเก้ากระหม่อมเหนือหัวการ ดลบันดาลเกิดแก้วแก้วผ่องใส อันจิตใจที่ยังเฝ้า และว้าวุ่น ยังขุ่นมัวรอคำคุณอุ่นหนุนนำเป็นทหารแต่เก่าก่อนย้อนมา ด้วยเวลาเยือนกายการสังขาร เป็นพญานาคปัญจคีการ ได้รับสารให้ดูแลแดนนี้เอ่ย พร้อมน้อมรับก้มกราบทูลเกล้า องค์เหนือหัวทูลเกล้ากระหม่อมหนา ปัญจคีคนนี้ภักดีตลอดมา ไม่เคยคิดแม้แต่หนาคดเคืองเอ่ย ทำหน้าที่ได้ดีไม่ติดขัด ช่วยขจัดภัยพานมารทั้งหลาย หากผู้ใดมาเหยียบกายอันย่ำยี ไม่ศักดิ์ศรีของท่านนั่นแหละหนา ปัญจคีคนนี้ตระบันหน้า ให้รู้ว่ายังมีคนภักดีตลอดไป
ท่านปัญจคี ณ สถานที่แห่งนี้ มีมนุษย์และพญานาคมากน้อยเพียงใด
ทั้งรวมพญานาค และมนุษย์ มีมากสุดเลื่อนล้ำ เป็นพันหลาย เป็นดินแดนองอาจพญากาย มีมากมายทั้งผู้คนและดวงวิญญาณนั้น ยังกล่าวขานกล่าวถึง พระเดชคุณ เมื่อในหนุนให้พวกเราเดินตั้งทาง ถ้าวันนี้ท่านมาเป็นตัวแทนอ้าง เป็นในนามพระสงฆ์นั้นหรือกระไร
เรามา เป็นตัวแทนที่ บรรดาผู้มีอำนาจทั้งหลายเคยฝากฝังเคยบอกกล่าวเคยบัญชา ให้ผู้ มีความศรัทธาเคารพ ได้ปฏิบัติหน้าที่มาเป็นเวลายาวนานด้วยความยากลำบาก บัดนี้ถึงกาลเวลาที่จะมาประกาศมาบอกกล่าวให้ยุติบทบาทให้ปลดเปลื้องพันธนาการให้ได้รู้ถึงเจตนาว่าท่านได้ทำภาระหน้าที่ได้ดีสมบูรณ์แบบแล้วก็ขอให้เคลื่อนย้ายภพภูมิของตนเองไปอยู่บนสวงสวรรค์หรือเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิมาเป็นมนุษย์ผู้บำเพ็ญเพียรเพื่อ
ไม่ทันการแล้วสิท่านเอ๋ย มาเก่าเลยสายนานนมแล้วหนา ก็จะอยู่ตรงนี้รอท่านชัยวรมันที่เจ็ดมา คงยังไม่ไปหนาหรอกท่านกรุณา
ขออนุโมทนาขอแสดงความเคารพในความศรัทธาที่มีต่อพระเจ้าชัยวรมันที่ 7แต่ บรรดาผู้คนทั้งหลายที่ได้มีความศรัทธาและรักษาสัจจะไว้ โปรดทราบ ว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ 7นั้นเป็นผู้ปรารถนาที่จะให้คนที่ได้ร่วมงาน ได้ สำเร็จยุติบทบาทเลื่อนภพเลื่อนภูมิเลื่อนขั้นเลื่อนบุญญาบารมีขึ้นไปบำเพ็ญให้สูงกว่านั้น ถึงจะเป็นการตอบสนองพระราชประสงค์ของพระเจ้าชัยวรมันใครยังขัดขวางใครไม่ฟังใครไม่ปฏิบัติตามถือว่าขัดพระหฤทัยเพราะพระเจ้าชัยวรมันต้องการให้บริวารเจริญรุ่งเรืองไม่ให้ค้างคาหากยังค้างคาอยู่จะเป็นความผิดความบาปของพระเจ้าชัยวรมันจะไม่สามารถสร้างบารมีอันเต็มเปี่ยมได้ เพราะฉะนั้นเรารักนายก็ต้องให้นายพ้นจากพันธนาการ พ้นจากการที่ถูกจองจำเพราะได้สั่งการไว้ไม่ไปปลดไม่ไปเปื้องไม่ไปปล่อยให้ผู้เป็นบริวารได้เจริญก้าวหน้า เป็นความผิดของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7ทีนี้แหละต้องเป็นเรื่องคิดหน่อย รักนาย ก็ต้องปกป้องนายไม่ให้นายจะต้องถูกลงโทษ แย่แล้วทีนี้ ไปด้วยกันนายจะได้หลุดพ้นด้วย และบริวารก็จะได้เจริญรุ่งเรืองด้วยเป็นจุดประสงค์ ของจักรวาล อย่าได้เอาตัวเองหลุดพ้นประสบผลสำเร็จโดยทิ้งบริวารไว้ให้ตกทุกข์ได้ยากจะเป็นความผิดความบาปจะไม่พบกับความเจริญ ทีนี้ต้องคิดมากหน่อยละปัญจาคีเอ๋ย
คิดแล้วคิดเล่า คิดจนเข้า กระหมองหนา
รักนายต้องอย่าให้นายถูกลงโทษ
ไม่มีใครทำท่านได้หรอกครับ
นายจะถูกจักรวาลลงโทษ เอาคนอื่นมาเป็นบริวารใช้งานแล้วปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง จะไม่ได้ประสบผลสำเร็จ จะต้องบอกให้บริวารปลดปล่อยเคลื่อนย้ายพัฒนาไปสู่บุญกุศลอันสูงสุด ทีนี้เป็นเรื่องที่ต้องคิดแล้ว คุณธรรมของผู้นำ เมื่อตัวเองได้ผ่านพ้นและได้เข้าถึง
ถ้าได้ออกจากปากหรือตัดว่า คงไม่คิดมากหรอกหนาหรอกท่านเอ๋ย แต่นี้เลยเป็นอื่นมาบอกกล่าว จึงต้องเฝ้าคิดให้ดีอีก3 ปีค่อยว่ากัน
ไม่ได้นานเกินไปแล้วณเวลานี้จากสถานการณ์สถิติที่ผ่านมา หลายสถานที่เหล่าดวงวิญญาณพญานาคฤาษีและผู้ที่มีบุญญาบารมีทั้งหลายเขาก็รับฟังปฏิบัติตามแล้วเขาก็พบกับความสุขแล้วก็พบกับความสำเร็จความเจริญด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีใครตกต่ำไม่มีใครเดือดร้อนไม่มีใครถูกลงโทษไม่มีใครเสียสัจจะ มีแต่การเจริญรุ่งเรืองพร้อมทั้งคณะ เราเอาสถิติมาเป็นตัวตั้งนะ ไม่ใช่หนึ่งที่สองที่แล้วก็มาสรุปเราผ่านไปแล้วกี่ที่ประมาณ
เยอะบ่
หลายที่เลยท่าน
20 เปล่า 20 ที่แล้วทุกท่านทุกคน
ท่าน จงลืมตามององค์ท่านดู
ไม่ว่าจะเป็นพญานาคฤาษี
ว่าคล้ายคลึงไหม
เสนาอามาตย์ทหารเอกทหารกล้าผู้มีสติมีปัญญามีบุญญาบารมี เขาก็ได้ตัดสินในทิศทางเดียวกันหมดแล้ว อย่าได้ค้างคาไว้อย่าได้ค้างคาแม้แต่จุดเดียวจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่อหมู่คณะและทีมงาน ไปดี
ท่านเคยเห็นองค์ท่านชัยวรมันเจ้าค่ะ
ไม่งั้นงานใหญ่ขององค์กรจะเสียหาย เพราะว่าบริวาร ได้ใช้แต่ศรัทธาแต่ไม่ใช้ปัญญา เราต้องประกอบไปด้วย ปัญญาศรัทธา เราจะต้องไม่ให้ผู้ดึงผู้ใด ต้อง ยากลำบาก ตกทุกข์ ล่าช้า เพราะเรา เป็นผู้ ไม่ยอมปฏิบัติตามหมู่คณะ
เอามาขู่มาเข็นกันนี่ท่าน
เขาก็ขู่เข็นเพื่อให้ได้ดี เหมือนกับพระพุทธเจ้าก็ขู่เข็นนันทกุมารเธอต้องเป็นอย่างนั้นเธอต้องเป็นอย่างนี้นันทกุมารกำลังจะเข้าเรือนหออยู่แล้วเป็นการขัดใจมนุษย์อย่างยิ่งแต่ในที่สุด นันทกุมารก็จึงต้องฝืนใจทำตามก็จึงได้พบกับ การเป็นอริยบุคคลพ้นทุกข์ได้เข้าสู่มรรคผลนิพพานเป็นของสูงของอันประเสริฐเพราะบางคนต้องขู่ต้องบังคับเพื่อจะได้ดี
แต่ที่รู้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 แก่ใจ ว่านั่นไซอยู่ตรงนี้ก็นานโข แล้วจะให้อยู่อยู่หยุดกระทำให้กายซ้ำหายหนีจากพรากจากไป มันก็กระไรอยู่ท่านเอ๋ย อยู่เฉยๆแล้วให้ไปเช่นนี้หนา ไม่บ่งจอกบ่งแจ้งการันตีค่ะ สารก็ไม่มีมาบอกให้ไปเลย
นี่เขาก็ฝากหมู่คณะมาบอก ให้เป็นผู้ได้รับทราบว่าก่อนที่ ปัญจาคีพญานาคจะมาอยู่ที่นี่ ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ เมื่อทำหน้าที่จบครบวาระแล้ว ปัญจาคี พญานาคก็จะต้องเคลื่อนย้ายภพภูมิของตนเองขึ้นสู่ที่สูง เป็นการสร้างบารมีเพิ่มเติม ดังนั้นสิ่งที่จะไปก็ไปทำงานต่อ แต่ในสิ่งที่สูงกว่าดีกว่าประเสริฐกว่ามีคุณค่ามากกว่า อย่ามานั่งเฝ้าหินผักหินพังที่ไม่มีคนมาใช้บริการแล้ว
แล้วถ้าไปก็หมดสิ้นวาจาเอ๋ย สัญญาเลยกับองค์ท่านไว้เสียเล่า ถ้าเช่นนั้นก็เป็นบุคคลที่ไม่เอา สัจจาเจ้ายังรักษาไม่ได้เลย
จะต้องไปเจออยู่แล้วไปถามกันต่อหน้าต่อตาเลย ถ้าว่าไม่เป็นความจริงก็เชิญกลับมาฝังตัวอยู่ที่หินผักหินพังนี้ต่อไป แต่ถ้าเป็นจริงก็ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปบำเพ็ญและก็สร้างบารมีต่อ ดังนั้นจึงไม่ได้เป็นการเสียสัจจะเพราะต้องไปพบไปเจอกันอยู่ดี
แล้วถ้าไปไปกับใครกันเล่าท่าน
ไปกับอุบาสกอุบาสิกานักบวช นี่พระนาง
ไว้ใจได้หรือเปล่าเล่าหนา
ไว้ใจได้ไหมโส มาสีวิกานาคินีเทวี
ถ้าไว้ใจคนข้างๆไม่ได้ ก็มองดูข้างหน้า <laughs> ตามไปนะ
ให้ลืมตามองดูก่อน
ลืมตาดูก่อน
ลืมตาดูหน่อย
ค่ะ
เราร่วมบารมีกันมาแต่ด้วยภพภูมิทำให้
ได้ไหมเจ้าคะ
ลืมตาดูก่อน
เรา
ลืมตาดูหน่อยได้ไหมคะ
ถูกปิดกั้นความรู้ความเข้าใจ การเห็น อาจจะไม่ชัดอาจจะลืมเลือนแต่เจตนารมณ์ยังเป็นเหมือนเดิมเราจะไปทำความดีไม่ใช่เราจะไปเสวยสุขด้วยตนเอง
ใช่ไหม
ยังมีภาระหน้าที่อีกเราต้องการปัญจาคีไปเป็นสักขีพยาน ไปเป็นเครื่องยืนยันว่าเราก็สละปราสาทเก่าๆไว้แล้
องค์ท่านไหมเจ้าคะ
เป๊ะไหม
วจะมาชวนพรรคพวก
ใช่ไหมขอรับท่าน
สละให้หมดให้สิ้น
ขออีกครั้ง
เขาแอบอ้างมาไม่เป็นไร เอาเป็นว่า
ขอดูเจ้าค่ะ ขอดูหน้า
ฟังดูเจตนา ฟังดูเจตนารมณ์ว่าเขาชวนไปในทางที่ดีหรือเปล่า เราต้องการบริวารที่มีคุณภาพไปสร้างงานใหญ่ ไปสร้างบารมีเพิ่มเติมดังนั้น
ใช่ไหมเจ้าคะ
ณสถานที่แห่งนี้
เป๊ะไหม
ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ไหมขอ
เป๊ะไหม
ได้เป๊ะอยู่แล้ว อนุโมทนาด้วยดีแล้วที่เป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆเราเป็นผู้นำคนอย่าได้หูเบาอย่าได้ปักใจเชื่อ จงพิจารณาเธอได้ทำในสิ่งที่ดีที่ประเสริฐแล้วที่ เป็นสิ่งที่ยากแห่งมนุษย์ทั้งหลายที่จะได้ทำกันแล้ว ไม่ใช่ใครพูดอะไรคำสองคำก็กลายเป็นเชื่อคล้อยตามเพื่อจะหนีงานเธอยังยืนยัน เธอยังยืนยันว่าจะไม่ไปต้องรักษาหน้าที่ นี่คือความดีความซื่อสัตย์และก็ เราก็ ความดีนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความประทับ ได้ร่วมบุญบารมีได้ร่วมงานอันประเสริฐ
จำได้แล้วเจ้าค่ะ จำได้แล้วเจ้าค่ะ
จำได้แล้วก็อนุโมทนา
แข้งขา
เราก็เป็นตัวแทน
อ่อนแรง หมดแรง
แอบอ้าง
แข้งขาอ่อนแรง
แข้งขาอ่อนแรงเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร ขอ
ไม่ได้แกล้งแสงแถงทะเลงไข แต่ด้วยความยึดคำมั่นสัญญาไว้
ดีแล้ว
ไม่เชื่อใครง่ายๆมาคำคอน บัดนี้หนาขอถอนสัตย์วาจา
ไม่มีโทษไม่มีกรรมใดๆ
ขอองค์ท่านเมตตา อย่าถือขอ
ชื่นชมยินดี ที่ไม่หูเบาไม่ทิ้งงานไม่ทิ้งหน้าที่
แล้วแต่ท่านจะบัญชามาให้เถิด ปัญญาคีคนนี้หนา จะพา ไปทั้งหมด
สาธุ
ไปร่วมงานบุญกันไปสร้างบารมีต่อไปรวมเป็นพรรคพวกเป็นกองทัพธรรมเป็นกองทัพแห่งการสร้างคุณงามความดีโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ณการเวลานี้อุบาสกอุบาสิกาที่ได้ตั้งใจประกอบพิธีในครั้งนี้ได้เตรียมข้าวของไว้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเจ้าค่ะ
เตรียมการที่จะประกอบพิธีอันเป็นพิธีมงคลแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเจ้าค่ะ
มาเชิญท่านปัญจาคีไปร่วมงานใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ท่านปาจาคีเอ๋ยท่านมีความหมายอย่างยิ่ง ไปรวมที่ปราสาทหนองผักบุ้งใหญ่
ลูกหลานเอ๋ยได้ยินหรือยังเล่า ว่าองค์เจ้ามาเชิญพวกเราเองเลยนะ ไปไป ไปไปเก็บข้าวปลาอาหารมา เดินตามท่านเลยนะทุกคนทุกตัวตนเอ๋ย
เก็บข้าวของเดินทางพร้อมแล้วออกเดินทางโอ้ไฟลุกเลยเนี่ยนั่น
อะไรอ่ะ
นี่อยู่ๆก็ลุกโพลงขึ้นมาเลย
ปัญจคีไง
บื้ออยู่ได้เห็นหรือเปล่า ยืนขึ้นเด้ อะไรจ๊ะ
อย่าเพิ่งไปเลยนะยืนเฝ้าให้หมดก่อน
อะไรนะ
อย่าเพิ่งไปลดค่ะ ให้หมดก่อน
เขารับรู้กันหมดแล้วทุกดวงวิญญาณตามกระแสไปแล้ว
มันแห้งแล้วบอกไฟไหม้
พอเจ้านายไปปั๊บไฟลุกโพลง
เห็นไหมบอกให้จ้องดี
ไม่เมื่อกี้ยังบอกอยู่เลย
ไม่บอกรอบแรกอะยัง
ใครเห็นปุ๊บ ก็หลับตาตลอดไง
บอกให้จ้องดีๆหลับตา
ไปสร้างบารมีต่อไปรับบุญรับกุศลไปประกอบพิธี
ยังบอกอยู่ ถ้าลืมตามมานิ้วใส่ สุดแน่เลย
สาธุ
สิทธิ์ของจักรวาล
ไม่ได้
อืม
ประทานพลังอันศักดิ์สิทธิ์แห่งน้ำพุทธมนต์นี้ด้วย
ยังยึดมั่นอ่ะยังยึดมั่น
ในยึดมั่น
ให้ใช้ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ปลดเปลื้องความทุกข์ความทรมานให้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นสิริมงคลด้วยเถิด
ไม่มีกระดาษ
สาธุ
เอากระดาษมาไหมลูก อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเจ้าค่ะ
อือหือ
ท่านก็ศรัทธาทั้งองค์พ่อองค์แม่แหละแต่ว่าก็คือ
อือหือ
เขาไม่ได้ศรัทธาหลวงพ่อหรอกเขาไม่รู้จักหลวงพ่อหรอกเขาศรัทธาพระเจ้าชัยประมาณ
ยึ ดองค์พ่อเป็นที่ ยึดองค์พ่อเป็นที่ตั้ง
ไม่เกี่ยวเลย